ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ตะวันฉายเดี๋ยวเจอกันซุปเปอร์บอนยันใกล้หายเจ็บพร้อมคืนเวทีล่าแชมป์โลก ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินมุ่งมั่นเฝ้ารอวันหายเจ็บคืนเวทีโชว์ฝีมือมวยอีกครั้งท่ามกลางความเฝ้ารอของแฟนกีฬาการต่อสู้อยากให้เจอกับตะวันฉาย PK แสนชัยให้เร็วที่สุดซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์วัย 33 ปีจากพัทลุงมุ่งมั่นอยากขึ้นเวทีกลับไปโชว์ฝีมืออีกครั้งเต็มที่แล้วโดยตอนนี้อาการเจ็บบริเวณน่องขาขวาใกล้หายเกือบ 100% ท่ามกลางการเฝ้ารอของแฟนกีฬาการต่อสู้ที่อยากเห็นเขาวัดฝีมือกับตะวันฉาย PK แสนชัยแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทล่าสุดซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินที่เข้ามาชมการแข่งขันในศึกวันลุมพินี 36 เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาได้ขึ้นมาให้สัมภาษณ์บนเวทีย้ำชัดอีกครั้งว่ารู้สึกเสียใจที่ไฟเจอกับตะวันฉายต้องยกเลิกไปด้วยเหตุสุดวิสัยผมเสียใจมากครับกับการที่ไฟที่เรียกได้ว่าอาจสำคัญที่สุดในชีวิตต้องถูกยกเลิกไปเจอกับตะวันฉายแต่ว่าอุบัติเหตุในการฝึกซ้อมมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับการเล่นกีฬาแต่ตอนนี้อาการบาดเจ็บของผมใกล้หายดีมีสภาพ 95-100% แล้วหวังว่าจะมีโอกาสได้กลับไปชกในเร็ววันนี้ครับส่วนเป้าหมายต่อจากนี้ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินยังมุ่งเป้าขอตามล่าคว้าเข็มขัดแชมป์โลกวันมาครองให้ได้ไม่ว่าจะเป็นในกติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งเพราะเป็นความฝันสูงสุดที่นักกีฬาทุกคนอยากทำให้สำเร็จถามผมว่าอยากเจอตะวันฉายอยู่ไหมหรือครับจริงๆแล้วผมอยากชกชิงแชมป์โลกทั้งในกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งไม่ว่าถึงตอนนั้นใครก็ตามที่เป็นแชมป์อยู่ผมอยากชิงแชมป์โลกมาครองให้ได้เป้าหมายของนักกีฬาทุกคนคืออยากได้เข็มขัดไว้ไม่ว่าคนที่ครองแชมป์อยู่ตรงนั้นจะเป็นใครผมพร้อมสู้หมดทุกคนครับสอดคล้องกับคำพูดของตะวันฉายที่ยอมรับเช่นกันว่าเสียดายที่ไฟดังกล่าวไม่เกิดขึ้นแต่หลังเสร็จสิ้นการภารกิจเอาชนะมวยแทนอย่างโจณัฐวุฒิได้ในศึกวันไฟท์ไนท์ 15 เมื่อวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาเขาก็พร้อมเจอกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินให้ได้เร็วที่สุดอยู่เหมือนกันตั้งแต่มีการประกบคู่เกิดขึ้นจนกระทั่งถึงตอนนี้และกระแสการพูดถึงของการพบกันระหว่างผมกับซุปเปอร์บอนยังไม่จบถือเป็นไฟท์ที่มีแฟนมวยรอชมเยอะมากซึ่งผมเชื่อว่าเราทั้งสองคนมีโอกาสได้สู้กันแน่นอนอาจจะเกิดขึ้นภายในปีนี้เลยด้วยครับ Dream Fight ที่ทุกคนเฝ้ารอจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ